สวัสดีครับ ตอนนี้แอดก็มาอยู่ วัดปู่46เนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาถามปู่ ใกล้โค้งสุดท้ายเนาะครับ ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วไปหาปู่ถามปู่นำกัน เสี่ยงโชคเบิ่งเนาะครับเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผม
ไปขอ เลขสนด
พระเจ้ามาตาใส่กับปู่
เพิ่นมาแต่ไปขอเลขสนด
โอ้มาตาคำสนด
ว่าบัดนี้เพิ่นเลยแวะมาเสริมดวงมื้อนี้
ครับ
ไปอยู่สนดเพิ่นก็ได้23มัน
ครับไปสนดก็ได้23 ครับ
ได้ 23มันมาขอนี่ก็ได้23กับมัน32นั่น
ครับ
เพิ่นมาแต่สนด
โอ้23กับ32ครับอัน
เพิ่นมาเสี่ยงเซียมซี
กับ 12
เซียมซีได้เซียมซีได้23กับเลข2กับ12
ครับ
บัดนี้จุดธูปบัด ขอ โชคขอลาภก็ได้232นั่น เพิ่นมาขอบัดนี้ เพิ่นมาเสริมดวงแล้วเพิ่นนั่งนี่เพิ่นบ่เป็นตาอยู่เพิ่นว่าเป็นบึบบับบึบบับบึบบับเพิ่นว่า
อ๋อ บ่เป็นตาอยู่
เราก็เลย เสี่ยงเซียมซีขอให้ ขอโชคขอลาภแหน่เพิ่นว่า
ขอโชคขอลาภก็ได้
แต่ว่าเพิ่นได้ 23 2332
32 2332นะครับ มันตรงกันครับอัน เพิ่นแปลนออกมาตะคำสนดเนาะครับเนาะ
เออตรง
กับอันกับเลขธูปอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ตรงกันกับคำชะโนดเพิ่นไปขอมาแต่คำชะโนดเพิ่นเลยมาเสริมดวงมื้อนี้
มาสวมเสริมดวง มาเสียง ธูปเสียงท้ายมันก็เลขได้เลขตัวเดียว
เสียงถูกเสียงท้ายเพิ่นก็ได้ตัวเดียวกันน่ะ
ครับ
3223เลขตัวนั้นยัดออกบนอยู่ไหนแม่เลขอยู่หั่น
ตัวใดครับ
แล้วตัวนั้นอันสีนกเขียนไว้ สีนกมาอันพอแต่เลขออกแล้วบ่ได้เห็นตัวอยู่ได้อยู่หั่น
ตัวอัน89นี่บ่ครับ
เล็กน้อยมาแต่นั้นมาแต่คนก็เห็นนั่น9889นี่มาเลขตัวนั้นนำแม่แม่นี่ มาว่ามันเห็นเลยเล็กน้อยแต่มากับแม่มัน
ครับโอ้นี่เนาะครับท่านผู้ชม
มันเห็น
89เนาะครับ อันนี้ธูปเชียงไทยเพิ่นมาจากไสครับปู่
มาจากกันอำเภอบันดุง
มาจากอำเภอบ้านดุงเนาะครับท่านผู้ชม
ถูกเชียงไทยมัน
ธูปเชียงไทยเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นเป็นนอนๆหนาวๆเนาะครับเพิ่นก็เลยมา เบิ่งธูปเชียงไทยเพิ่น มันเป็น
มาจากอำเภอบันดุงว่าเนี่ยมันมาจากคำชะโนดมันแรกแรกก็มาที่
โอ้เพิ่นมาแตะคำสนเนาะครับท่านผู้ชมปู่เพิ่นว่า
ได้ตัวเดียวทักไว้ครับผู้ชะโนดก็ได้
มันเป็น 2 232เนาะครับ232มันได้ตัวเดียวกันมาจากคำสนดเนาะครับเนาะคำสนดมันก็ได้32มาเสียงท่าอยู่นี่ก็ได้32เนาะครับเนาะ
ไปเที่ยวไปหาที่อยู่หาคู่หูอยู่ไป
อยู่วัดปู่ 46เนาะครับท่านผู้ชม
กองไฟไป หาคู่หูอยู่กองไฟ
อันนี้เลขปู่ก็คือ89เนาะครับเนาะ กันมักกะจวดจัดเนาะพี่น้องเนาะ บ่มักกะผ่านเนาะครับเนาะ ไปเสียงสวกเสียงโศกเบิ่งเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ไก่โค้งสุดท้ายแล้ว
ทางรถ ไม่เห็นท่านแต่ท่านหลายๆมัน
เสียงโศกเบิ่ง เปียมันเข้าเนาะครับท่านผู้ชม มักกะตามมามักกะผ่านเนาะครับเนาะ
ได้บ่ล่ะ วัน วัน ได้จักบาทบ่
ครับ
น้อยอาจจะหมกกับพ่อกระเทิน
เฮ็ดต่อ
อาจจะปนกับพ่อกระเทิน
เต้าบอกว่า
อย่าถามพ่อเพิ่นฟันดีว่าพ่องวดนี้
อ่ะ
ฟันดีว่างวดนี้
ฝันจะเกี่ยวอาจารย์เจ้าของ
อ๋อฟันตะเจ้า
ไม่ต้องห่วงกันฝีมือก้อยเหลือเฟือ
ฝันว่า ให้เจ้าผู้ไทยรูปเด้อว่าซั่น
แต่ละคนนึกกันไปนะโอ้ยสั่นโอ้ย
ข่อยจะเป็นผู้นั่งตะเวนออก
บ่ได้ก็โอ้ยพุ่นล่ะล่ะ
เอานั่งตะเวนออกนี่คือไปนั่งตะเวนตกสั่นว่าซั่น
ครับ
คือจะมีภูเขานี่คือจะมีพวน ตะเวนมันขึ้นใหม่ๆเพิ่นก็นั่งเฮียตะเวนแล้วข่อยผู้ถ่ายรูป นั่งตะเวนออกนี่คือมานั่งทั้งพี่ก็ได้เว้ากันพี่ละ เจ้าผู้ไทยตะเวนออกนี่ละข่อยนั่งตะเวนออกข่อยปิ้นหน้าตะเวนออกว่าซั่น
ครับ
ฝันตอนนั้น
อ๋อ ท่าน ตีเป็นเลขได้ตัวใดครับพ่อ
บ่จักแล้วเด้อ
อ๋อ
อันนี้จักตีเป็นเลขเลยมันสิฝันเรื่อง
จักตีเป็นเลขได้เนาะ อันท้ายรูปจักตีจังไดเด้อ
สิเรื่องบารมีสิเรื่องอิหยังไปจังซี่ล่ะก็บ่จักแล้วกันอยู่สูงปานนั้น
แต่ว่าเมื่อวานนี่ เพิ่นสิมี เพิ่นเป็นคนมีเส้นเสือไปเรื่องว่าน
ครับ
เพิ่นมาเพิ่นเป็นนั่นนั่นเพิ่นบึบบับบึบบับบึบบับไปเลย
บ่เป็นตาอยู่ติครับ
ว่ามันจะอยู่
ก็เที่ยวฝันเกี่ยวแต่ผู้อยู่นำกันเนี่ยผู้นึงสำบ่ซื้อเลขก็เที่ย
อ๋อบ่ซื้อเลขเที่ยติครับ
บ่ซื้อแต่มาหาหมู่มามักนำหมู่อยู่ ยามเลขออกเลขหยังก็มานอนลุ้นนำหมู่อยู่
มาลุ้นน้ำหมู่อยู่ติครับ
เออ
<laughs>
มาเฝ้าอยู่นี่ละ ฟังหมู่เว้าอยู่นี่ละ
แต่ว่าตัวเพิ่นเขียนให้ เพิ่นบ่ให้ขึ้นป้ายเพิ่นให้เขียน เพิ่นมาเขียนให้เบิ่งอยู่นี่ล่ะเพิ่นมานิมิตให้เห็นนั่น
ครับ
101นั่นเลข3ตัวกับอัน
โอ้เลข3ตัว101ติครับ
เออ เจ๊แดงเพิ่นเอาไปแล้วล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ แม่บ่ได้บอกเลขเด้อว่าซั่นแม่ว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้บ่ได้บอกซื้อเลขติครับ
เออเพิ่นว่า
ให้ไปซื้อลอตเตอรี่เอา
เพิ่นว่าไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นว่ายามแม่นี่ล่ะว่าเจียได้เบิ่ง
ครับ
อันตัวนี้เพิ่นบอกอาจารย์ตั้งแต่ มื้อเลขออกจังนี่ มื้อเช้าบอกเพิ่นวาง
เพิ่นบอกแต่มื้อบอกเลข
แต่มื้อเลขออกบ่ได้
อ๋อ
มื้อเลขออกแล้ว
แต่มื้อเลขออก
นอนข่าวคืนหนึง
ครับ
มายังมื้อเช้าเพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่นี่
อืม
เพิ่นได้ซื้อลอตเตอรี่เด้อเพิ่นใหญ่ว่าซั่น
โอ้
เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่น101ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้101ติครับ
บ่แม่นบอกเลขใต้ดินเด้อว่าซั่น
เพิ่นบอกเลขเพิ่นว่าแม่ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่น ให้มันได้รางวัลที่หนึ่งเด้อ ลูกหลานว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าก็หาซื้อยากยาก
ครับแม่นก็หาซื้อ
โดยมากกัน
ครับมันหาซื้อยากคันสามตัวอยากหาซื้อยาก
โดยมากอาจารย์เฮาได้เลขมันจะได้อันมือหลังเลขออก ได้ผู้คู่งวดคู่งวด
เมื่อหลังเลขออกกันบ่ครับ
มือหลังเลขออก
อืม
ก่อนโหลดเพิ่นบ่ทันบอก
อ๋อคันเลขออกแล้วได้โลด
เออ เลขออกแล้วยังบ่ซอแล้วก็สู่ฟังโดด
ครับ
บ่ได้ถามเด้ มานั่งนำกันปั๊บเพิ่นก็เว้าเลย เห็นกันคู่งวด
ได้ทุกงวดเลขออกแล้ว
คู่งวด50นี่ล่ะ40นี่ล่ะ
โอ้50 40เนาะครับ
40นี่โอ้ย50นี่แจ้งได้พ่อใหญ่ว่าซั่น แจ้งก็แจ้งขาแจ้งแล้วเขาออก4004
เขาทั้งบนทั้งล่างครับ
เออเพิ่นกับหมู่กันเร่งซะนำ บาดนี้ ผู้นี้เพิ่นชอบถือเนาะอันแม่ออกวัดนี่ อยู่ข้างวัดนี่แม่ผิว โอ้ยเขาเรียกอาจารย์ผ่านปีงวดมาแล้วต้องลง บ่ลงก็ต้องขึ้นแต้มนึงเพิ่นก็ซื้อ40หรือถึง
โอ้ ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
เออถือขึ้นถือลงถือแต่เพิ่นน่ะเที่ยวถือแต่เล่า
อ๋อแล้วถือดูมันบ่ครับ
ถือ
ว่าหันมันเพิ่นยังว่าอยู่เด้ คนซื้อก็ซื้อว่าเป็นเนาะว่าซั่น
เออ
95ลงมาแม่ว่าซั่นมันว่าโอ้แต่มัน ปึกอยู่เด้คนนี่ก็ได้แต่เพิ่นว่ายามแม่เพิ่นว่า
คนบ้านๆนี่สิถือเลขหนูก็มันได้นี่
อ๋อยายติครับ
ได้มาจังหันนี่
เพิ่นบอก95ลงมาเพิ่นว่า
โอ้95ลงมา
เออคนมันจะว่าเพิ่นว่าโอ้ยคนก็ปึกว่าซั่นเพิ่นว่า
เพิ่นว่ายึดถืออาจารย์ว่ากัน เลขเพิ่นได้สี่งวดงวด
อืม
งวด7 8ผมจะออกเพิ่นบาทเลย งวด7งวด8ผมจะออกเพิ่นบาท
แก้ไปรถ
อืม
เราฟ้องได้ได้ถือเพราะว่าเราถือคู่งวดนี่ล่ะบ่หลายเท่าละ4,000 5,000
โอ้ยายอยู่ข้างนี่เราถือคู่งวดติ
เออนี่อยู่ซื้อประตูของนี่
ครับ
แต่ว่างวดนี้ยันบ่ขึ้นบ่ลงอยู่เพราะว่าเราบ่ได้บอกเราบ่ได้วางเลย
เราว่าได้
บ่มีแต่บอกว่าเอาไปซื้อลอตเตอรี่เด้อ
โอ้เอาไปซื้อลอตเตอรี่
โอ้ผู้มาบอกซะก่อน ผู้มาบอกมื้อที่แรก
ก็ย่าแม่นี่ล่ะ
ยังไง
ว่าเราดวงดีเนาะ ถือคุงวดตัวนี้แหม
เราก็ซื้อเป็นพร้อมเด้
ซื้อจังได
ซ่อมอาจารย์ว่ากันนั้นอาจารย์ให้เลขมานี่ ก็เกินสี่งวดไปมันสิขึ้นสิลงแล้วอะ
โอ้เลขสิขึ้นสิลง
แต้มตัวหนึงกับแต้มตัวหนึง
โอ้ โอ้
เราเป็นไล่ไปจังซั่น
โอ้เราตีไปจั่งซั้นเนาะ
เออแต่ว่าถือเหล้าเนี่ย
ก็ถือเหล้าติ
ทุกมื้อนี่ก็อาปากสวออยู่ซื่อแหละ
โอ้เราตีเป็นเนาะ
คนเบิดบ้านเรื่องบ่ว่าแต่เบิดบ้านเนี่ยมาแต่ทางไกลก็มี
โอ้ คันถืกสี่งวดห้างวดนี่ต้องมีขึ้นมีลงแม่นบ่แต้มต้องมีขึ้นมีลง
มีขึ้นมีลง
โอ้
งวด40 04นี่ก็เขาเจ้าก็มาเน้นตั้งแต่50นำอาจารย์นี้บ่
อ๋อโอ้เราซื้อแบบนี้
ว่า มันถือก็บ่กินเต็มร้อยนำแม่เพิ่นว่า <laughs> ขาดอกตัวอื่นเด้อเขาบอก0440เลย
ถือ
แต่ว่าเพิ่นนั่งได้อยู่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่มา เพิ่นได้หกใบเนี่ย
ถือของเราติ
เอออาจารย์ได้อยู่ที่งวดนี้
อ๋อครับ
ได้ลอตเตอรี่หกใบ
อ๋อถือลอตเตอรี่หกใบ
ที่แรกเพิ่นก็ว่าซื้ออยู่สี่ห้าใบแล้วเพิ่นว่ามานับเบิ่งเพิ่นออกมาให้นับเบิ่งเป็นหกใบก็เลยได้
โอ้คันปู่มันบอกถือมาสี่ห้างวดแล้วต้องลดแต้มเอา
ต้องลดแต้ม
โอ้เราฉลาดเนาะ
เออเราฉลาดได้อยู่
มันถือตั้งสี่งวดห้างวดเนาะ
ต้องซื้อขึ้นซื้อลงไว้เพิ่นถือมาสี่งวดแล้ว
อ๋อครับ ครับ
เจ้าซ่อมมันซั่นเจ้าซ่อมถือเจ้าก็ได้เจ้าว่าเจ้าได้ทุกงวด
อืม